พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศเนอะ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีคณะมาจากอาจารย์ชื่อ
พิมานไขบรรเทาครับ
มาจากอำเภอ
ปทุมราชวงศาครับ
ปทุมราชวงศาจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญวันนี้มาพิสูจน์นะ ถังใบนี้เนี่ยนะ อาจารย์หน้าหน้าปัดมีสองข้างนะนั่งลงได้อาจารย์นั่งคุกเข่าลงกันนะสองขีดนะอาจารย์นะ
ครับครับ ครับ
สองขีดอาจารย์ลองเอาตัวนี้มาชั่งดิอ่ะเอาตัวนี้มาชั่ง
อันนั้นน้ำเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้นะคืนเดียวนะนี่ ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะเอาเอาให้ใส่กล้องดูก็ได้นะนี่
ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดครับ
อ่านี่ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะอ่าเอาอาจารย์ตั้งดีอ่ะ เท่าไหร่อาจารย์
หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีด
อ่าเราหักไอ้อันนี้ออกสองขีดก็เหลือเก้าขีดนะนี่
เก้าขีด
เก้าขีด
ครับ
อ่าแสดงว่าถ้าอีกขีดหนึ่งถึงกิโลนะนี่
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าหน้าหนาวนะอาจารย์นะ
ครับ
เต็มถังแน่มีดหนึ่งนี่ เพราะเราเคยทำมาแล้วไง
ครับครับครับ
อันนี้อาจารย์ดูรอยแผลนี่
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่กี่มีดนะนี่เพราะเราเพิ่งเปิดอ่ะ
ครับ
เรายังไม่ขายแม้แต่ครั้งเดียวนะ
อ๋อครับครับครับ
เราไม่ยังไม่ขายแม้แต่ครั้งเดียวทีนี้ผมอยากจะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์มาใกล้ๆนะ
ครับ
ทำไมยางออกเยอะนะ เพราะวันหนึ่งเรากรีดยางแค่นี้ปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งเรากรีดแค่นี้หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีอันนี้จะได้เก้าปีครับ
อืม
แผลเนี่ยครึ่งหนึ่งของลำต้นเหมือนนักมวยอาจารย์
ครับ
อย่างบาเกียวเนี่ย อายุสี่สิบสองนะ
ครับ
ต่อยมวยได้อยู่นะเพราะเขาต่อยปีละครั้ง
ครับ
ทีนี้ถ้าว่าของชาวบ้านทำไมไม่เป็นแบบนี้ เพราะปีหนึ่งกูกรีดแม่งสิบสองเดือนเลย ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออกรีดสิบสองเดือน
ครับ
ผมกรีดแค่เจ็ดเดือนนะ
ครับ
กรีดวันเว้นวัน ยางก็ได้พัก
ครับ
คนก็ได้พักมันถึงออกเยอะนะและที่สำคัญนะ
อืม
ผมใช้ปุ๋ยคอกนะใช้ขี้ไก่
ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรโปรตีน
ครับ
อันนี้อาจารย์เห็นแล้วว่า
เอ๊ะ
ถ้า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 ไม่มาเห็นด้วยตาอาจารย์เชื่อไหมผมตาเนาะ
ไม่ไม่ไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่อื่นอีก
ไม่ไม่แต่ว่ามันมันไม่ใช่มีทุกต้นนะอาจารย์นะเออมันก็เป็นบางต้นนี้เห็นป่ะ
ครับถึงได้มา ครับ ครับ
อันนี้เกือบกิโลนะนี่
ครับ
แต่ถ้าหน้าหนาวถึงแน่สองกิโลนี่ ถึงแน่อ้าวโอเคอาจารย์เท่าไหร่
ใช่ครับครับ สามกิโลครึ่งครับ
สามกิโลครึ่งก็หักออกสองขีดก็เหลือ
สาม
สามกิโล
สาม
สามขีด
ครับ
อ่า อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้
สามกิโลขีด
สามกิโลสองขีด
ก็เหลือสามกิโล
ครับ
ทีนี้ ถ้าอาจารย์ไปใช้น้ำหมัก อี เอ็ม แบบผมนะ
ครับ
อาจารย์จะใช้คุจากตลาดนัดเลย
ครับ
ให้ไปใช้ถังปูนครับอันนี้หูมันลิ ได้เสริมลวดเห็นไหมนี่ได้เสริมลวดทีนี้ความรู้จักด้วยว่าถ้าอาจารย์จะ อยากจะบอกพี่น้องชาวสวนยางพารานะ ถ้าจะปลูกยางใหม่นะ
ครับ
ให้ปลูกระหว่างที่ระหว่างต้นห้าเมตรเลย
อืมครับ
ระหว่างแถวเจ็ดเมตร
ครับ
เอาห่างๆให้มันต้นใหญ่ๆ เพื่อที่จะได้เยอะๆแต่ชาวบ้านมักจะปลูกที
เอาเอาเอาจำนวนต้น
ได้ได้ได้เอาจำนวนต้น แต่ให้ผลผลิตต่ำครับ นี่อาจารย์เห็นเห็นกับตาแล้วนี่ใช่ไหมนี่
ครับใช่ใช่เพราะว่าห่างใบใบมันก็จะ
เออเห็นแล้ว เออเออครับ
จะใหญ่นะมันขยาย
เห็นไหม
ขยายได้มากครับ
กิ่งแห้งไม่มีหักอาจารย์เป็นพุ่มเลยเห็นไหม
ครับ
ไม่มีหักนี่ ทีนี้ความรู้อีกหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าอาจารย์ดูเนี่ยถ้าขี้ยางราคากิโลละยี่สิบสามยี่สิบสี่บาทแบบนี้อาจารย์ว่าอยู่ได้ไหมนี่
ได้ครับ
อยู่ได้อย่างสบายมากถูกไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องทำมาก ให้ทำน้อยๆ แต่ให้ได้เยอะๆ
นั่นคือคือเป้าหมายของสวนยาง
เออคือคืออยู่แค่นั้นอืมนี่เห็นแล้วเนี่ยไม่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 ใช่เรื่องพูดเล่นนะนี่
ครับ ครับเป็นเป็นเป็นเรื่องจริง
ถ้าไม่มีอาจารย์มาเนี่ยมาเนี่ยผมไม่กล้าทำนะนี่
ครับ
เพราะจะหาว่าหลอกลวงถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าถ้าหลอกลวงเนี่ยผิดพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนี่ โอ้นู่นพระเอกเดินมาเนี่ยมาลูกมาเดินมามาเดินมามาโอ้โห เดินอยู่ในสวน มังคุดนั่นนี่ <laughs> สวนพริกไทยสวนป่าโอ้นู่น
น้องข้าวฟ่างก็มาด้วยน้องข้าวฟ่างมาจากปทุมนั่นแหละน้องข้าวฟ่าง
เน่ นี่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  พี่น้องชาวปากใต้ครับพี่น้องชาวสวนยางผลไม้ครับทั่วประเทศนะ นี่อยู่ในป่านะนี่อยู่ในป่านี่ เห็นไหมหลานๆเนี่ยไม่มียุงเลยนี่
สามารถอยู่
ยุงไม่มีสักตัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมนะครับนะในสวนผลไม้ในสวนปาล์มในสวน พืชสวนเงาะสวนทุเรียนแล้วแต่ครับ จะไม่มีจะไม่มียุงจะไม่มียุงถ้าเผื่อท่านปลูกบ้านอยู่ในสวนนะเป็นบ้านสวนนะครับนะอย่าลืม พ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมครับนะยุงจะหายไป พ่นในคอกวัวคอกควายยุงก็หายไปโน่นดูพระเอกเนี่ยถามพระเอกที่นี่เออถ่ายถ่ายพระเอกหน่อยหันมานี่หน่อยลูกหันมานี่หน่อย
หายุงยังไม่มีเลย
นี่นี่ครับถ้ามียุงเด็กๆนี่อยู่ไม่ได้ถูกไหมยาถูกไหม
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องอัศจรรย์นะครับนี่นี่คือเรื่องอัศจรรย์ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูจะไม่มียุง
มาลูกมามามาดูสวนทุเรียนตาเอ็มเนี่ย
อ่าอันนี้อันนี้อยากจะบอก บอกคุณตานะ อย่าปลูกแต่ยางพาราให้ปลูกทุเรียนด้วย
ครับ
ให้ปลูกทุเรียนนี่ปลูกทุเรียนปลูกเงาะเอาไว้ให้ลูกหลานกินครับ ทุเรียนเนี่ยปลูกไม่ยากอาจารย์
ครับ
ถ้าเผื่อปลูกปุ๊บ เอาขี้ไก่มาเทรอบๆเอาบัวใส่น้ำหมักเอ็มมารดรดบนขี้ไก่เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็อยู่รอดนะ
ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย
ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับปล่อยเลย
นี่มันก็
มันก็ขึ้นมันก็ขึ้น คือราที่ก่อโรคในทุเรียนเนี่ยกับราที่ก่อโรคในสวนยางพารามันเป็นราตัวเดียวกัน
อืม
คือราไวทอปธอราราดำราชีตัวเดียวกันน้ำหมัก อี เอ็ม เอาอยู่อาจารย์น้ำหมัก อี เอ็ม เอาอยู่
ครับ
ผมจะบอกว่าทำไมผมใส่ขี้ไก่สามปีต่อครั้ง อาจารย์ดูดูดูใบยางนะ มันเขียวเหลือบออกดำเลยนะเห็นไหมแล้วแตกยอดอ่อนมีไหม
มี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 
ครับ ทีนี้ถ้าอาจารย์ใส่ทุกปีนะปีปีเนี้ยปีที่ผ่านมาเราใส่ปุ๋ยนะ
แตกมันแตกยอด ครับ
แต่ปีนี้ไม่ได้ใส่นะที่ออกเป็นคู่ถังอยู่เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่กำมือเดียวเลยหมายถึงขี้ไก่นะ
ครับ
เป็นไปแบบนี้อาจารย์
ครับ
ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกนะปีนี้เราใส่อาจารย์เราต้องเว้นสามปีนะ
ครับ
ทำไมต้องเว้น มันจะงามเกิน มันจะไม่ทนต่อพายุฝนอาจารย์นึกออกไหม
ครับครับ
พอสามปีต่อไปเราก็ใส่
ครับ
ต่อไปก็เลิก
ครับ
พอใส่ก็ต่อไปเราไม่ต้องใส่เลย
อืม
เพราะดินมันสมบูรณ์แล้ว ดินมันกลับมาสมบูรณ์แล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใส่ใส่ขี้ไก่เนี่ยเราใส่ปุ๋ยเหมือนกับเราเดินลงบันไดอย่างเดินลงบันได แต่ถ้าใส่เคมีนะอาจารย์จะใส่เหมือนกับอาจารย์เดินขึ้นบันได
ที่แปดหมื่นมั่งแสนมั่ง
เออครับมันจะสุดมัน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 จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ตัวหลักนะเดินมานี่อาจารย์ตัวหลักนะตัวหลักคือตัวนี้ที่เป็นปัญหาเนี่ยคือชาวบ้านส่วนใหญ่ชาวสวนยางส่วนใหญ่ไม่กล้าซื้อถัง
แสนห้า แพงเฉพาะทำ
คือเออเขาว่ามันแพงเขาว่ามันแพงมันไม่เหมือนกับยาเร่งยาโดบที่ใช้ยาแปลงจะเท้าอันนี้นี่นี่ผมทำไว้เกือบสามสิบถังนะกล้องมานี่อาจารย์ ทำไว้เกือบสามสิบถังนี่นี่นี่
มันพอใช้ไหมเหรอพ่อครู
โอ้ยพอใช้ครับ แต่พ่อผมบอกเขาว่าคุณต้องหมักเยอะๆเฮ้ยมึงจะขายของหรือไงวะมาพูดอย่างนี้นี่เข้าใจไหม
งั้นผมซื้อหมด
เดินดูต้นยางดูดูดูในสวนยางที่น้ำยางออกเยอะๆอาจารย์นะ
ครับ
เดินดูสวนมังคุดสวนเงาะสวนทุเรียนหัวใจมันอยู่ตรงนี้
ครับ
หัวใจอยู่ตรงน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสเอ็มเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ผมหมักเอาไว้เกือบสามสิบถังนะอาจารย์นะใช่ไหม
ครับ
เพราะต้นยางพาราหรือผมไม่ไม่รู้ว่ามันจะป่วยเมื่อไหร่นะ มันยางพาราเหมือนเหมือนวัวนมนะเพราะว่าเขาให้ผลผลิตทุกวันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะป่วยเนี่ยมีมากกว่าพืชชนิดอื่น สมมติว่าเขาให้ยางวันหนึ่งให้ยางครึ่งกิโลเนี่ย วันต่อไปให้สองขีดนั่นเขาป่วยแล้ว รีบจัดการเอานี่ไปพ่นเพราะเราต้องเตรียมไว้เยอะๆบางคนเนี่ย มียางเจ็ดสิบไร่
ครับ
หมักถังเดียวนะอาจารย์ไปได้ไหม
มันไม่พอ
มันไม่พอหรอกครับบางคนนะ อ่าบอกว่าเอ้ยให้ซื้อถังหมักเดี๋ยวให้ถามเมียซะก่อนอ้าวชิบหายต้องถามเมียจึงจะซื้อถังมาหมักอันนี้ได้นี่เรื่องจริงนะ บางทีเมียก็ให้ถามผัวก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสวนยางนะมีสวนยางสวนเงาะสวนปาล์ม ไม้พืชอะไรแล้วแต่ครับเนี่ยให้ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเสมนะเพราะผลผลิตได้เยอะแน่
ครับ
ที่สำคัญคือไม่มียุงเลย พอไม่มียุงเนี่ยบ้านสวนก็จะเป็นสวรรค์ ลูกหลานก็ไปอยู่ในสวนได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ต้องใช้นี่นะนี่ผมใช้มานานครับผมใช้มานาน บางคนก็บอกผมว่า ผมบอกว่าให้ซื้อถังเยอะๆเขาก็บอกว่า ผมจะขายของเหรอ ว่าเราเสกไม่ได้ใช่ไหม
เราทำไม่เป็น
เออถ้าอาจารย์เสกคาถาแล้วถังออกมาวิ่งออกมาได้อาจารย์ก็เสกเอาสิใช่ไหมครับเราทำไม่ได้เราก็ต้องซื้อขนาดยาฆ่าหญ้าเรายังซื้อได้เลยถูกไหมปุ๋ยเคมีเรายังซื้อได้อะทำไมเราจะซื้อถังมาหมักน้ำหมัก
ครับ
อี เอ็ม สูตรครูเซนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวสวนอาจารย์ตัวใหญ่นะ คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะ
ครับ
แล้วชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยนถ้าคุณไปยังจมปลักอยู่กับยาฆ่าหญ้าจมปลักอยู่กับแบบเดิมๆคุณอยู่แบบเดิมๆแล้วยางคุณตายแน่
สวัสดี
สวัสดีเลยนะไม่ถึงยี่สิบปีได้โค่นแน่ถูกไหมอาจารย์ไหมอาจารย์ว่ายางผมจะอยู่ได้อีกนานไหม
ครับ ประมาณอีกห้าสิบปีไม่ไม่มีปัญหาครับ
<laughs> ยางนี่นะ
ครับเพราะมันแทงยอดตลอดอ่ะ
อยู่มาสิบเก้าปีแล้ว
ครับ
อยู่ไปอีกห้าสิบปีก็ได้เพราะยางเป็นพืชยืนต้นอยู่ตรงนี้พี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศมันอยู่ตรงนี้แหละ
มันไม่ได้อยู่ตรงอื่น
ไม่หยุดมันอยู่ตรงนี้นี่
ตอนนี้ผมก็เดินมาครึ่งสวนแล้วครับมันไม่ใช่ถุงเดียวถังเดียวนะเนี่ยที่ผมเดินมาเนี่ย มันมีมาตลอดนะครับ ก็รู้สึกว่า มันสุดยอดจริงๆครับมันมหัศจรรย์จริงๆแสดงว่า
ถ้าถ้าไม่มาเห็นด้วยตาเชื่อไหม
ไม่ไม่เชื่อครับพ่อครูผมถึงได้เดินตามมาจากปทุมราชนะมาดูไง
อืม
อยู่ใน YouTube ผมก็ดูทุกวันเนี่ยดูเกือบทุกของทุกคนแหละแต่ผมต้องไปดูแล้วก็ให้มันเห็นกับตาว่า สิ่งนี้มันเป็นจริงไม่ได้ไม่ได้สร้างภาพอะไรนะครับมันเป็นของจริง
อืม
และคำพูดมันก็พูดตรงๆพูดง่ายๆฟังง่าย
มันมันหลอกลวงก็ได้แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูเนาะ
ครับเออต้องมาดูต้องมาดูด้วยกันว่าของ
อืม ไม่ใช่มีต้นนี้ต้นเดียวนะ
ไม่ใช่มันมาครึ่งสวนแล้วครับมัน ประมาณนี้ตลอด
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ครับต้นมันใหญ่ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งออก
แล้วก็ใบเขาก็หนาแล้วก็ใบเขาไม่
แล้วกิ่งแห้งไม่แห้งไม่หักนะอย่านะไม่ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีกิ่งแห้งครับปรากฏว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เราทำทำด้วยความดีความงามความประณีตเนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตตอบแทนสูง
อืม
แล้วก็
อ่ะไป
เกษตรกรก็อยู่ได้นะครับแบบนี้
อ่ะไปจะพาเดินดูอีก ถ้าสนใจนะ เข้าไปดูใน YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนานะหรือเปิด Facebook เพจยางพาราพารวย ถ้าอยากจะมาหานะสวนยางอยู่ไหนอาจารย์
อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ
จังหวัด
นครพนมเออจังหวัดสกลนคร
จังหวัด จังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะ
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกขนาดคนอำนาจเจริญยังมาเลยอ่ะใช่ไหม
มาถูกครับมาถูกง่ายๆครับมาง่ายๆครับมาถึง
เออมาผูก ใกล้นิดเดียวนะ
ใกล้นิดเดียวขับรถมา
โอ้อาจารย์บอกต่อกันไปนะ
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับครับผม